สวัสดีครับ เฒ่าแต่แข้วแต่แอวยังหนุ่ม สามทิดชาแนลมาอีกแล้วครับผม ครับ เช้านี้กลับมาพบมาพ้อกับสามทิดอยู่กลางทุ่งพี่น้อง ครับ กลับมาพบมาพ้อกับพี่กับน้องเฮาช่วงเช้าๆ ครับ มื้อนี้ขึ้นมาเบิ่งแปลงอ้อยที่สิปลูกให้เพิ่นนี่แหละครับ ว่าทิดหล้าไถรอบที่สอง รอบที่สามยังครับ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับ นี่แหละครับ ไถแล้ว แก่ขึ้นมาไถแล้วครับ เพราะว่าไถรอบแรกไปแล้วก็เอาโรตารี่มาปั่น ก็เลยว่าบอกให้แกมาไถอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ ไถเรียบร้อยแล้วก็คือพร้อมที่สิปลูกแล้วครับ พันธุ์อ้อยเฮากะตัดไว้แล้วเรียบร้อย ตอนนี้รอตั้งแต่รถปลูกครับ รถปลูกกะนัดมื้อนี้แหละพี่น้อง ครับ ก่อนอื่นเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 10 ครับ ที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ครับ เผลอแป๊บเดียวก็ใกล้สิฮอดกลางเดือน ใกล้สิฮอดปีใหม่อีกแล้ว เร็วครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็น เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง มื้อนี้ช่วงเช้าก็ว่าสิสูบน้ำให้ยายนางนั่นละ เพราะว่ามื้อวานสามทิดกะคายากนำอ้อยนำหยังนี่ละ ก็เลยบ่ได้สูบ มันค่ำครับ สูบใส่แปลงใหม่ลาวที่ลาวสิเอากล้าพันธุ์ลงนั่นล่ะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ไปติดเครื่อง ไปสตาร์ทเครื่องลองเบิ่งแล้ว น้ำมันบ่ขึ้นครับ สายพานมันย่าน เดี๋ยวสิบอกเอาเงินเอาหยังไปซื้อสายพานมาเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวสิให้เพิ่นติดเครื่องให้ยายนางครับ เพราะว่าน้ำมันสามทิดก็เติมไว้แล้ว อยู่ในเครื่องนั่นเนาะครับ มันบ่หลายดอกครับ ห้าหกร่อง หกเจ็ดคู่นี่ละ สิให้เพิ่นติดเครื่องให้แล้วให้ยายนางให้แม่บ้านเขาเบิ่งน้ำเอาครับ จั่งค่อยมาปิดเครื่องเอาเนาะครับ ย้านมันสวย สามทิดสิไปทำงานครับมื้อนี้ นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ 5 ไร่ครับ 5 ไร่ 5 ไร่น้อยๆ นี่ละ บ่หลายดอก ของเพิ่นนะครับ เฮารับปากเพิ่นว่าสิเฮ็ดให้ นี่ครับ กล้าพันธุ์ ท่อนพันธุ์อ้อยเฮาตัดเอาอยู่นี่ละ อยู่ข้างกันนี่ละ กับของคุณพ่อสุริยะ ของพ่อลุงแม่ป้าของทิดหล้านี่แหละครับ นี่ตัดไว้หมดแล้วครับ ส่วนนี้เฮาก็คัดออก ต้นมันน้อย ลำมันบ่สมบูรณ์ครับ บ่เอา เฮาคัดเอาแต่ลำที่มันสมบูรณ์ครับ คัดแน่บ่คัดแน่พี่น้อง น่าสิพออยู่ดอกครับ อ้อยอยู่นี่ก็น่าสิเหลือ เหลือเป็น 100 200 มัดพุ้นละ เพราะว่าอยู่นี่มันก็เกือบ 600 มัดเนาะครับ จ้างเพิ่นมาตัด แล้วก็แม่บ้านติดโคมตัดนำล่ะครับนี่ ตัดกะจ้างตัดนั่นละ มัดละ 3 บาท 4 บาทครับ 4 บาทนี่ครับ มัดอ้อยนี่ครับ มัดน้อยๆ นี่ครับ ก็เป็นเงินหลายบาทอยู่พี่น้อง นี่ครับขนท่อนพันธุ์เมื่อวานนี่ครับทิดคมถึงสามทิดปวดขากับขนหลายบ่ได้ ขนได้สามกองครับ ให้เขาเอารถมาใส่นี่เลยครับถอยรถมาเอาหางมาใส่นี่เลย เอาบ่ต้องขนไปพุ่นเนาะครับมันบ่ไกลกัน นี่ละอ้อยจากมองนี้แล้วครับเหลือสามทิศกะสิเอาลงไปใส่หน้า ข้างล่างพุ่นละหน้า ของสามทิศพุ่นละ ที่สามทิศพาพี่พาน้องไปเบิ่งพุ่นละ มองนี้เพิ่นก็สิปลูกครับนี่ รอตั้งแต่เอารถมาไถ ปลูกคือกันของแม่ป้าครับเอ้ยของ อันแม่ป้าที่ลาคือเก่านั่นละแต่คนละเจ้าครับ ของอัน เคบ้าวสุภาพ ถ้าบอกเคบ้าวสุภาพพี่น้องเขาจังสิฮู้จัก อยู่ติดกันแล้วครับกับพื้นที่โคกหนองนาของคุณพ่อสุริยาเฮา บักสีดาเล่าบักฝรั่งหรือว่าบักฝรั่งนี่สิได้เก็บใส่ปีใหม่อยู่พอดีเลย พูดอ่ะ มา ทำงานมาตัดอ้อยตัดหยังอยู่นี่เพิ่นกะ เก็บกะเอามาให้กิน หลายหน่วยแล้วล่ะ นี่ครับขาวเลยเพิ่นห่อไว้เรียบร้อย ซุ่มนี่ก็น่าที่สงกรานต์พุ่นแล้วครับนี่ซุ่ม น้อยๆมันจังซี่ ซุ่มนี่ปีใหม่เพิ่นก็เก็บจำหน่ายได้แล้วครับ เพิ่นดูแลดีของเพิ่น หมอดินหมอเกษตรประจำหมู่บ้านครับคุณพ่อสุริยานี่ ส่วนมากเพิ่นสิเน้น หมักฝรั่ง หรือว่าหมักสีดานี่ละหลาย น้ำเพิ่นก็แห้งก็ขอดลงแล้วครับเพราะว่าเชฟบ้าวสุภาพสูบไปใส่หม่องสี ปลูกอ้อยนะครับ เพิ่มความชุ่มชื้น ให้พื้นดินจังน้อยเปียบบ้าวสุภาพว่าก็เลยสิสูบมาเดี๋ยวเพิ่นก็สิสูบมาแทนอยู่ดอกครับเพิ่นสิสูบมาจากลำห้วยพุ่นละ เพราะเพิ่นเฮ็ดร่องเฮ็ดหยังไว้แล้ว เสียงเพลงเสียงลำก็ขึ้นแล้วพี่น้อง เศร้าแล้ว มื้อนี้พาพี่พาน้องออกมาแต่เช้าแน่ครับ ที่มาสูบน้ำก็เลยบ่ได้สูบคือว่านั่นล่ะ <coughs> เหี้ยต้นมันดกครับต้นข้างในแห้งคักปุ่น เพิ่นเอาไว้หลายหน่วยพวด ปุ่นกากซากเลยครับ ไป ไว้ขึ้นโง่ขึ้นทนตัวเฮา ว่าจะมาเบิ่งเครื่องนั่นล่ะก็เลยลวงขึ้นมา เบิ่งพื้นที่ ปลูกอ้อยก่อน ย่านมันบ่เรียบร้อยครับ สถานที่ก็สิได้โทรเร่งโทร เอื้อนรถเพิ่นมาปลูกให้ละบัดนี้ ค่าปลูกอ้อยปลูกหยังกะแพงคือกัน เก้าใบแดงครับ ทางบ้านสามทิดต่อไร่ ค่าปลูกอ้อยเก้าใบแดง แปดหรือเก้าใบแดงนี่ละ น่าสิเป็นเก้าใบแดงนี่ละครับ ค่าปลูกอ้อยต่อไร่เนาะครับเนาะ มื้อนี้หมอกแฮงพี่น้อง พี่น้องหมอกแฮง แต่ก็บ่ถือว่าเย็นแฮงเท่ามื้อวานมื้อก่อนนี่ <coughs> แต่ว่าหมอกแฮงมื้อนี้ เสียงเพลงเสียงลำหลาย สามทิดก็สิเว้าดูแน่เด้อพี่น้อง เพราะมันตัดเสียงเพลงเสียงลำออกจักหน่อย <coughs> พุ้นละ อาทิตย์หน้าพุ้นละ อากาศจังสิเย็นลงครับ จากกลางเดือนไป น่าสิเย็นลงกว่านี้หลายเติบอยู่ ตอนนี้ก็ประมาณ 18-19 องศาครับ ช่วงกลางเดือนไปฮอดปลายเดือนปีใหม่พุ้นก็น่าสิประมาณ 14-15 องศานี่แหละครับ สามทิดคิดว่า ตามกรมอุตุเพิ่นแจ้งมาเนาะครับ นี่ละท่อนพันธุ์ คันสามกอกนั่นบ่พอก็จังสิให้เขาขดเอาอยู่ในนี่เลยครับ บ่ยาก บ่ยาก คุยกันได้บอกกันได้ครับ สามทิดบ่ได้มาขนให้ดอกมื้อนี้ เทิงไปทำงานเทิงสิปวดขานำครับ ขนมื้อวานขาตึงเบิดเลย บ่เฮ็ดก็บ่มีคนเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ย เอางาม ดินซุ่มดินชื้นดินดีอยู่ดอกครับนี่ ว่าถ้าบ่กายมื้อนี้มื้ออื่นไปนี่ก็สิเร่งมาปลูกให้เพิ่นนั่นละ เดี๋ยวมันสิบ่เกิดครับ เอานี่แหละครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา พื้นที่ปลูกอ้อยของเฮา พาพี่พาน้องมาสำรวจเบิ่งแปลงดิน เตรียมดินไว้ที่สิปลูกอ้อยให้เพิ่น กับบรรยากาศเช้าๆ อากาศพอดีพอดีอุ่นๆ แต่ว่าหมอกหนาๆ จักหน่อย กับอากาศสดชื่นแจ่มใส บ้านนอกบ้านนาเฮาครับพี่น้อง เอา สามทิดสิกาสิไปเจียไก่เจียกา ไปแต่งตัวไปทำการทำงานก่อน เดี๋ยวมันสิสวยก่อนครับ ครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุผู้สุคนแล้วครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ